หนูมารับวัคซีนเข็มสอง กระตา ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น วัคซีนเข็มสองแล้วนะ โอ้ยดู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 
อาจจะวัดก่อนมาไม่เหมือนเพื่อนนี่แหละเรา
<laughs> ยาม่วงเต็มท้องเลย
ที่สุดอันนี้เดียว
จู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 
อ้าวนิ่งถูกว่ะ ทำไมนิ่งจริงเลย กินอะไรถ้าเป็นก่อนปกติแล้วจ้ะ
ค่ะ กิน ดีนอนหลับสบายดื้อมึน
มันจะตกไม่ถอยไม่ถอย
น้อย ต้องสองนาทีหรอ รวม
จะไปเข็มสองแล้ว ก็ก็นับถูกนะตัวหนังสือใครตัวหนังสือเจ้าอะไร
ใช่
ตัวตัวหนังสือเท่าไหร่
ไหนดูดิ
เก้าบวกสิบสี่เป็นยี่สิบสามแล้วเนี่ย แล้ว รู้แล้ว
ออกมาสามตัวได้มาสามขน <laughs> ขนสั้นขนยาวแล้วก็ขนสองชั้น
คนสองชั้น
ใช่ไอตัวนี้ขนสองชั้น
มีคนจองหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ รับไหมรับไหม ขายช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้
สองพันห้าเอง
ยจริงเหรอ
สองพันห้ากับสองพันมารับเลยนัดรับโกสุมได้
เดี๋ยวช่วยโพสต์ให้อ๋อยตึ้ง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 
อืม เพราะว่า
add ไลน์ได้ไหมคะเดี๋ยวค่อยส่งรูปให้
ได้ได้ค่ะ
โทรศัพท์เนี่ย อืม สวยอยู่
ได้ไหม
<laughs> จูจูจู แทงตูดแทงตูด อะแทงตูด อ่า
จ้าเป็นหมอมีฉีดวัคซีนจ้ะ
เบอร์อันนี้ค่ะศูนย์เก้าสาม add ไลน์